สวัสดีครับ
พวกเรามาจาก
DFF เพื่อนตาย Dead Friend Forever
ครับ สวัสดีครับ ผมเจเจครับ
สวัสดีครับ ผมต้าครับ
สวัสดีครับ ผมคอปเปอร์ครับ
สวัสดีครับ ผมมิโอครับ
สวัสดีครับ ผมฟูไอครับ
แล้ววันนี้เรามาอยู่ที่ร้าน Aglio Store ครับผม
ตอนนี้มีอะไรอยู่ตรงหน้าเราแล้ว
เฮ้ย
เริ่มจากอัน basic สุดก่อนแล้วกันก็คือของผมนะครับ นี่อยู่หน้าผมเลยซาลามี่ครับ
สปาเกตตี้ชิมเพสโต้นะครับ
เมนไทโกะอิกุระครับ
สาย healthy ครับ kale salad ครับ
ของผมเป็นมอร์ทาเรลล่าพิซซ่าครับ
นี่ก็น่ากิน
กินได้กินเลย
อ่ะเราไปชิมเลยดีกว่าไหม
ได้
ตอนนี้อยู่ยัง
ได้เลย
จริงกัน
เปิดเลยเปิดเลย
ขอชิมจากสลัดก่อนเลยได้กัน
ชอบเหรอ
ไม่กินผัก
ไอ้ต้องอันนี้ก่อนอันนี้น่ากิน
ของผมชอบเดินตึกแดงครับ แล้วก็ชอบนั่งเฉยๆ ในที่สวนสาธารณะครับ
อันนี้ก็การ hang out คุณ
ใช่
คนเดียว
ใช่ใช่
อ๋อชอบ hang out
ถ้ากับเพื่อนก็ที่บ้านเพื่อนไม่ได้ออกไปไหนกันอยู่ดีไหนรีวิวหน่อยพี่คอปเปอร์ชิมเข้าไปแล้วเป็นไง
อันนี้นะครับเป็นไทโกะอิกุระ คือพอกัดเข้าไปข้างในอ่ะเหมือนมีกุ้งอยู่ด้วยอ่ะใช่ไหมมันจะอร่อยมากแบบมันจะมีความ crispy ของมันนะครับผม พูดถึงความ crispy แล้วผมชอบเที่ยวกินอาหารนะผม ชอบไปคาเฟ่ชอบลองกินอะไรที่มันแปลกๆอะครับผมจากแมงป่องอะไรเงี้ย
แมงป่อง
แมงป่องหรืออะไรมันไม่อร่อยแต่มันแบบได้ feel exotic ไงเหมือนครั้งหนึ่งในชีวิตอะเราลองกินอะ
คือไอซาลามี่มันรสชาติเข้มข้นดีแล้วก็ตัวแป้งนิ่ม
อืม
อร่อยอร่อยชอบชอบชอบคือไม่รู้ว่ามันคือซอสอะไรไม่รู้อะแต่รู้สึกว่ากินเข้าไปแล้วมันเป็น texture ที่ใหม่ไม่เคยปกติไม่ค่อยกินเส้นนี้ไม่ค่อยกินรสชาตินี้นานๆทีจะกินแล้วแบบเอ้ยรู้สึกว่ามันก็อร่อยดีครับ
แต่ผมรู้สึกว่าเส้นมันแบบ มันมีรสชาติอะมันไม่ได้แบบจืดๆอะพี่ มันไม่ได้กินแล้วแบบจืดๆ อร่อย เส้นอร่อย
ปกติที่ผมกินจะเป็นบูราต้าพิซซ่าก็จะคล้ายๆนี้เลยเหมือนมันจะเป็นพิซซ่าที่แบบใช้เตาถ่านทำก็จะเป็นอย่างนี้ครับแต่
ส่วนตัวผมไม่เคยกินหน้านี้ แต่รู้สึกว่าอร่อย ชอบถ้ามันมีความแบบ มีของดองแต่มันกลมกล่อมนะอร่อย
เราอยากรู้ว่าทั้งห้าคนเคยแบบไป hang out กันแบบบ้างหรือยัง
เคยนะครับ
เคยครับเคยครับ
ไปไหนกัน
จะไปคาเฟ่ด้วยกันไปถ่ายรูปไปกินกาแฟกันครับ
เป็นสายแบบ content ถ่ายรูป
ก็ไม่เชิงขนาด
สายลองไปที่ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ชอบการผจญภัย adventure อย่างเงี้ย
หรือแบบบางทีก็ไปกินบุฟเฟ่ต์กันใช่ไหม
จะไปกินมากกว่า
ข้าวกันใช่
อ่ะเราอยากไปกินบุฟเฟ่ต์อย่างงี้ใครกินคุ้มสุด
นี่เลย
ไม่ต้องถามครับ
เสียงเดียวกันนะ
ยกมือให้เลย
กินแบบเหมือนสามมื้อรวมกันในมื้อเดียวอ่ะ
ห้ามื้อ
ห้า
รวมกันในมื้อเดียว
เก่งเกินเฮ้ยไม่มีใครกินผักเลย กินผักหน่อยทุกคน
เอาเปิดให้
ผักมันดีต่อสุขภาพ
แล้วคุณไม่กินเหรอครับ
ผมงดไว้ในใจ
ผมไม่ได้ใจ
อ่ะไหนแบบว่าบอกอะไรได้บ้างซีรีส์เราที่กำลังจะ on air
บอกเป็นแนวหรือเปล่าบอกเป็นแนวว่ามันเป็นแนวยังไงก็เป็นแนวหนังแบบ thriller นะครับ เป็นแบบฆาตกรรม เป็นแบบกลุ่มนักเรียนกลุ่มเพื่อนๆไปเที่ยวกันแล้วก็แบบเกิดเรื่องบางอย่าง
โอ้โห
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนั้น
แค่นั้นพอแค่นั้นพอ
แล้วแบบทีมงานมีใครบ้างที่น่าสนใจเห็นว่าแต่ละคนคือสุดยอด
ผู้กำกับเป็นพี่มะเดี่ยวพี่มะเดี่ยวนี่เขากำกับรักแห่งสยามสามเกมสยอง แล้วมีเรื่องอะไรอีก
บอดี้ศพ
แล้วไม่แล้วต้องมีด้วย พูดถึงเขียนบทด้วยบทก็
หมอแซม
แซม
แล้วก็อีกหลายๆท่าน ช่วยกันเขียน ซึ่งบทออกมาดีมากถือว่าเฉลี่ยแบบให้กัน ไม่ได้มีใครเด่นมากกว่าใครอะไร
ก็สามารถติดตามซีรีส์ของเราได้นะครับ DFF Dead Friend Forever นะครับผม on air ทางช่องวัน31แล้วก็ทาง iQIYI เลยครับ
อ่ะมาให้ทายใจดีกว่าว่าเพื่อนของเราชอบเมนูไหน เริ่มที่พี่เจก่อน เดี๋ยวนับ1 2 3อ่ะ1 2 3อ่ะพี่เจเฉลย
ผมชอบอันนี้สุดนะ
เฮ้ย
มีคนทายถูกหนึ่งคนทำไมอ่ะ
ทำไม
ผมชอบแบบพิซซ่าที่มันเค็มๆอยู่แล้วแล้วอันนี้มันเค็มมันก็เลยแบบรู้สึกว่าถูกใจครับ
มันโดน
อ่ะต่อไปต้า
มา
เราต้องมองหน้าก่อนไหม
น่าจะรู้อยู่นะ
ต้องอ่านใจ
น่าจะรู้นะ
อ่ะโอเค1 2 3อ่ะ
นี่เอาไว้ดู
เฮ้ยเฮ้ยคนนี้เขาเก่ง
คือจะบอกเลยว่าเรื่องเดาใจเนี่ยง่ายมาก เป็นคนชอบสังเกตคนนะครับใช่
แล้วทำไมถึงคิดว่าพี่ชอบ
ดูจากตอนที่ชิมอ่ะรู้สึกว่าพี่ดูชอบอันนี้
ชอบนี้เพราะมันมีความแบบแปลกๆมีความน่าสนใจ มีผักดองที่มันแบบมีเปรี้ยวนิดนึงซึ่งมันแบบน่าสนใจ
เอออ่ะ1
กูว่ากูรู้
2 3
นี่
กินอันนี้อย่างเดียว
บ้าบอ
อันเนี้ย
ถูกไหม
ใช่ไหม
ใช่
มันดูออกนะว่าเขาชอบใช่
แบบคือรู้สึกว่ามันแบบไม่เหมือนพิซซ่าที่ผมกินมาก่อนนะฮะมันมีความฟิวชั่นของอาหารญี่ปุ่นผสมกับพิซซ่าซึ่งมันแบบมัน unique อะแล้วมันทำให้ผมสนใจมันมากรสชาติก็ไม่ต้องพูดถึงอร่อยมาก
อ่ะโอเคคนต่อไปคิดว่าเพื่อนเราชอบไหน
อันนี้ก็เห็นชัด
โอเคอ่ะเห็นชัดนะ1 2 3
นี่โอ้โห
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยจำได้เต็มเลยเนี่ย
เห็นเขาม้วนเอาม้วนเอาอย่างเดียวเลย
ผมชอบเส้นอ่ะปกติไม่ได้รู้สึกว่าเส้นมันมีรสชาติอย่างนี้ปกติเส้นมันจะจืดๆแต่อันนี้มันอร่อยกลมกล่อมชอบ
สุดท้ายแล้วพี่ไอว่า
เพราะคนเดายากอะ
เนี่ยเข้าใจ
ยากยากแต่ผมมีในใจแล้วผมรู้สึกว่าชอบอันหนึ่ง
อ่ะโอเคมา1 2 3
เอาเลยเหรอ
พี่หมดเลยผมชอบอันนี้ครับ
โอ้โหแต่
รู้สึกชอบเพราะว่ามันนั่นแหละมันมีความเค็มแล้วก็มันในตัวของมันอยู่แล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่กินได้ไม่เบื่อกินได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเลยรู้สึกชอบอ่ะเราก็กินกันอิ่มแล้วเนาะ
ใช่
ใช่
เป็นไงบ้างมาถ่ายทำวันนี้ครับกับมีนครั้งแรก
สนุก
สนุกนะ
แล้วก็อร่อยด้วยอาหารอร่อยด้วย
ก็ได้รูปสวยๆไปด้วย
โอเคครับ ก็ฝากซีรีส์เรื่อง DFF เพื่อนตาย Dead Friend Forever นะครับ ทางช่องวัน31แล้วก็ iQIYI นะครับ
โอเคสามารถติดตามข่าวสาร DFF ได้ทางช่องทางของ Be On Cloud ทุกช่องทางเลยนะครับ ทั้งใน IG Twitter TikTok ครับผม ที่ @BeOnCloudOfficial ครับ
ก็ขอฝาก Mint Magazine นะครับ volume 19 นะครับ
อันนี้เป็นคอลัมน์ Mint Hang Out ครับ
ใช่
จะเป็น feel แบบเพื่อนๆ มากินข้าวกัน
ใช่ใช่ใช่ก็ รอติดตามครับ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนจะได้เห็นรูปสวยๆอีกเยอะแยะมากมายสำหรับวันนี้
เดี๋ยวเราไปกินต่อกันก่อน
กินต่อกันก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย